พลังจิตพิชิต มะเร็ง ฟังดูคำถามมี2ประเด็นนะหนึ่งหมอสันเห็นด้วยไหม <laughs> สองมีหลักฐานวิทยาศาสตร์ ว่ามันจริงหรือเปล่านะฮะ หลักฐานวิทยาศาสตร์ที่เป็นการวิจัย ในห้องทดลองไม่มีนะไม่มี แต่มีหลักฐาน งานวิจัยกลุ่มคนนะฮะ หมอผู้หญิงคนหนึ่งผมจำชื่อเธอไม่ได้แล้วนะ ทำการวิจัยเป็นด็อกเตอร์ไม่ใช่หมอนะเป็นด็อกเตอร์เขียนหนังสือด็อกเตอร์เทอร์เนอร์อะไรเงี้ยนะฮะผู้หญิงนะฮะ ทำการวิจัยคนไข้มะเร็ง 1,500 คน ที่เป็นมะเร็งที่สมควรจะเสียชีวิตแต่ว่า พลิกกลับ มาหายได้พูดง่ายแล้วกันนะฮะ ในจำนวนนั้นบ้างก็ให้เคมีบำบัดใช้แสงรังสีรักษาควบด้วยบ้างก็หันหลังให้ไม่เอาเลยนะฮะ แล้ว เธอก็พยายามไปค้นหาว่าอะไร ที่เป็นสาเหตุให้คนไข้ พันกว่าคนเหล่านั้นกลับมาได้นะฮะ แล้วก็เรียงลำดับมาตั้งแต่ ไอ้ปัจจัยที่มันแรงลงใน10อันดับแรกนะฮะ ใน10อันดับนั้นน่ะ มีอันหนึ่งที่อยู่ในอันดับต้นๆก็คือความมุ่งมั่นที่ว่า ฉันตายไม่ได้ ฉันจะตายไม่ได้ถ้าตายแล้วลูกฉันไม่มีคนดูแลหรือสามีฉันจะถูกคนอื่นแย่งไปหรืออะไรก็แล้วแต่ <laughs> คือมีความมุ่งมั่นว่าฉันตายไม่ได้ เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คนไข้ ฟื้นจากมะเร็งมันมีปัจจัยอื่นอีกนะโดยเฉพาะปัจจัยที่ใหญ่ๆไหนๆพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะ ปัจจัยที่ใหญ่ที่สุดก็คือการเปลี่ยนอาหารในงานวิจัยของดร.เทอร์เนอร์นะฮะ ก็คือการเลิกกินเนื้อสัตว์แหละนะนั่นเป็นปัจจัยที่ใหญ่ที่สุดนะฮะ ปัจจัยเรื่อง ที่คุณว่าพลังจิตหรือความมุ่งมั่นนี่ก็เป็นปัจจัยอยู่ในอันดับต้นๆนะฮะ โอเคเพราะฉะนั้นผมให้ได้แต่หลักฐานแค่นี้นะฮะเป็นหลักฐาน งานวิจัย กลุ่มคนเอางั้นแล้วกันซึ่งทางวิทยาศาสตร์ก็ถือว่าเป็นหลักฐานระดับ ต่ำนะฮะไม่ใช่หลักฐานระดับสูงที่มีการสุ่มตัวอย่างเปรียบเทียบไม่ใช่ แต่ว่าคุณเป็นมะเร็ง แน่นอนถ้าคุณเครียดคุณแย่แน่อันนี้แน่นอนเพราะอันนี้มีหลักฐานวิทยาศาสตร์ <laughs> ว่าความเครียดกดการทำงานของเม็ดเลือดขาว แล้วมะเร็งเนี่ยมันจะหายได้มีปัจจัยเดียวนะที่จะทำให้มันหายได้ ก็คือ ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายมันจะไป ส่งเม็ดเลือดขาวไปเก็บกินเซลล์มะเร็งนะ ถ้าความเครียดไปกดการทำงานของเม็ดเลือดขาวก็จบข่าว <laughs> โอกาสหายไม่มี <laughs> เพราะฉะนั้น การไม่เครียดเป็นปัจจัยทำให้หายจากมะเร็งได้อันนี้เป็นไปได้นะหลักฐานวิทยาศาสตร์มีในระดับการตามดูกลุ่มคนนะ